สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ในเดือนธันวาคม 2564 ค่ะ ผ่านการทำนายของไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี หรือ tarot card นะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ส่งพลังงานมายังดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ขอไพ่ได้ทำนายดวงชะตาในเดือนธันวาคม 2564 ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ The Chariot Ten of Wands Wheel of Fortune Strength Eight of Wands Five of Swords Seven of Wands The Emperor Eight of Pentacles Knight of Swords ค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ดวงชะตาของคุณผ่านการทำนายด้วยไพ่ทาโร่ในครั้งนี้ ตัวตนเจ้าชะตาได้ไพ่ The Chariot Chariot คือลักษณะของนักรบนะคะ ดังนั้นคุณจะเหนื่อยหน่อยนะคะ อาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นบ่อยๆในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็อาจจะได้พบปะเพื่อนฝูงนะคะ พบปะคนมากมาย ไปติดต่อธุระการงานนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานหรือธุรกิจก็ได้นะคะ หรือการพบปะสังสรรค์เพื่อนฝูงนะคะ มีการจ่ายเงินจ่ายทองเลี้ยงดูเลี้ยงข้าวเพื่อนฝูงด้วย ดังนั้นการเงินการทองอาจจะรั่วไหลอาจจะเก็บไม่ค่อยอยู่ในเดือนนี้มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ในการจ่ายภาษีสังคม การเข้าสังคมนะคะ เลี้ยงข้าวเพื่อนฝูงค่ะนะคะสายเปย์อย่างคุณนะคะ เจอเพื่อนทั้งทีนะคะ ไม่ได้แหละจะต้องเลี้ยงดูกันสักหน่อยนึงนะคะ เพื่อให้คงสภาพความเป็นสายเปย์นะคะ คนวันจันทร์เป็นคนใจดีชอบทำบุญสุนทานแล้วก็ใจถึงด้วยนะคะ ดังนั้นคุณก็จะมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวเพื่อนฝูงอยู่บ่อยๆทีเดียวเลยนะคะ เอาละค่ะถือได้ว่าคุณวันจันทร์ได้ออกสังคมบ่อยได้ติดต่อธุรกิจการงาน และก็มีกิจกรรมค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ทำให้เหนื่อยหน่อยค่ะ ใบที่2ได้ไพ่10ไม้เท้านะคะภาระต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะภาระต่างๆค่อนข้างที่จะหนักนะคะในช่วงนี้ก็ถือได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะรับภาระหนักๆต่างๆนะคะบางคนอาจจะต้องดูแลค่าใช้จ่ายนะคะในเรื่องของครอบครัวดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลบุตรหลานบริวารนะคะดังนั้นภาระของคุณที่รับอยู่ค่อนข้างหนักทีเดียวเลยนะคะรวมถึงการงานด้วยในช่วงธันวาคมอาจจะใกล้ปิดยอดปิดงบละอาจงานการอาจจะมากขึ้นงานอาจจะเยอะขึ้นนะคะอาจจะต้องทำ OT ทำล่วงเวลาดังนั้นถือได้ว่างานเยอะงานหนักภาระเยอะภาระหนักแต่ผลที่ได้รับตอบแทนนั้นก็จะคุ้มค่าเหนื่อยค่ะนะคะต่อไปนะคะ Wheel of Fortune เกิดขึ้นมาแล้วคุณวันจันทร์คะคุณมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือว่ามีโชคทางด้านการเสี่ยงนะคะแต่อย่าไปซื้อเยอะนะคะเพราะว่าก็ไม่อยากจะให้แบบต้องหวังในเรื่องนี้มากนักนะคะบางคนอาจจะมีโชคทางด้านการเสี่ยงแต่บางคนก็อาจจะมีโชคน้อยนะคะดังนั้นอาจจะถูกนิดๆหน่อยๆหรือบางคนอาจจะถูกเยอะก็แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนนะคะว่าทำบุญมาเยอะมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้พบสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะความทุกข์หรืออุปสรรคต่างๆที่กำลังเผชิญอยู่นะคะชีวิตกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นกำลังจะพ้นทุกข์กำลังจะพ้นโศกนะคะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในดวงชะตานะคะดวงมีการเปลี่ยนผันไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ strength นะคะผู้หญิงที่มีอำนาจผู้หญิงที่เป็นคนที่ชอบ bossy ชอบสั่งการต่างๆนะคะจะเข้ามาในชีวิตคุณเขาอาจจะเป็นเพื่อนคุณเป็นเพื่อนสนิทของคุณเป็นหัวหน้างานของคุณหรือว่าเป็นแม่เป็นพี่สาวหรือเป็นใครก็ได้นะคะพวก bossy พวกนี้นะคะจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วเนี่ยคุณจะต้องยอมลักษณะคนแบบนี้นะคะจะต้องชอบคนที่ยอมดังนั้นถ้าคุณเอาแบบน้ำเชี่ยวเอาเรือไปขวางเขาเป็นคนชอบสั่งชอบสอนนะคะชอบชี้นู่นชี้นี่ให้ทำตามคำสั่งนะคะคุณก็เอออห่อหมกไปจะได้ไม่ต้องขัดแย้งกันนะคะก็ถือได้ว่าเขาเข้ามาช่วยเหลือนะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคนแบบนี้จะเป็นคนใจถึงนะคะก็ถ้าเกิดเรายอมเราอวยเขาเราแบบโอนอ่อนผ่อนตามเขาก็มักจะช่วยเหลือเกื้อกูลเราอุปถัมภ์ค้ำชู support เรานะคะ ต่อไปนะคะสำหรับใครที่คิดจะขยายงานขยายธุรกิจนะคะในช่วงธันวาคมนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงที่เหมาะสมสำหรับคุณมากนักนะคะการขยายงานขยายธุรกิจต่างๆอาจจะติดขัดขัดอาจจะมีปัญหายังไม่เหมาะสมที่จะขยายงานควรที่จะชะลอไว้ก่อนนะคะเอาไปเดือนหน้านะคะปีหน้าฟ้าใหม่ความเจริญรุ่งเรืองอาจจะดีขึ้นในช่วงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงของการปิดงบปิดยอดนะคะเป็นช่วงของการสรุปแล้วก็เป็นช่วงของการที่แบบว่าชะลอไว้ก่อนในเรื่องของการขยายงานขยายสาขานะคะความก้าวหน้าต่างๆนะคะก็ถือได้ว่าเป็นช่วงที่มันสรุปผลไปแล้วล่ะนะคะถ้าเราจะมาเร่งงานเร่งการอะไรเพื่อที่จะก้าวหน้าต่อไปเนี่ยเขาก็อาจจะพิจารณากันไปแล้วเรียบร้อยอาจจะช้าไปหน่อยนะคะดังนั้นในเรื่องของการคาดหมายอะไรในเรื่องของความก้าวหน้าการขยายกิจการต่างๆอาจจะติดขัดยังมีปัญหาอยู่ในช่วงธันวาคมนะคะต่อไปค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะไพ่ 5 ดาบ 5 ดาบคือคุณจะมีความผิดหวัง คุณจะมีความรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง หรือว่าคุณจะรู้สึกหงุดหงิดกับคนรอบข้าง ทำไมมันติดติดขัดขัด มันมีปัญหา มันมีความขัดแย้งนะคะ ด้วยนิสัยของคุณอาจจะเป็นคนดื้อดึงดื้อรั้นอีโก้สูงเอาแต่ใจตัวเอง เป็นเหตุให้ต้องขัดแย้งกับคนรอบข้างหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ดังนั้นเบาได้เบานะคะ soft ได้ soft นะคะ ยอมได้ยอมนะคะ จะได้ไม่เกิดความขัดแย้ง ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะได้อุปถัมภ์ช่วยเหลือเอ็นดูเรานะคะ ต่อไปค่ะ การงานนะคะ การงานอาจจะมีเรื่องของการคู่แข่งนะคะ คู่แข่งคู่เปรียบนะคะ มีปัญหามีอุปสรรคตามมา หรือว่าบางคนอาจจะกำลังแบบ กำลังแข่งขันหรือประมูลต่างๆนะคะ ซึ่งคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับผลดีจากการประมูลแข่งขันนะคะ ชนะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ดังนั้นก็ถือได้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีว่าคุณจะเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆ ด้วยความเหนื่อยยาก แต่ว่าคุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะเอาชนะได้ การประมูลแข่งขันมีเกณฑ์ที่จะชนะ แต่ก็ต้องเหนื่อยต้องออกแรงหน่อยนะคะ ต้องลงทุนลงแรงเยอะหน่อยค่ะ จึงจะชนะค่ะ สู้จึงจะชนะนะคะ ตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยได้ไพ่ The Emperor นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ มีร่มโพล่มไทรเป็นคุณพ่อเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะคะ ที่จะให้เราเนี่ยพึ่งพาอาศัยได้ ก็ถือได้ว่ามีผู้ใหญ่ที่ดีนะคะ มีคนที่จะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเราเวลากลับบ้านไปนะคะ ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เพราะว่าท่านก็ถือได้ว่าเป็นพระภายในบ้านคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นร่มโพล่มไทรอุปถัมภ์ช่วยเหลือค้ำจุนเรานะคะ ต่อไปค่ะไพ่ความคิดภายในใจนะคะ ได้ไพ่ Eight of Pentacles นะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าแม้อยากจะถูกหวยจังเลย อยากจะมีโชคก้อนใหญ่นะคะ เอามาฉลองในช่วงปีใหม่เนี้ยสักหน่อยนะคะ สิ่งที่คุณคิดถึงสิ่งที่คุณหวังนั้นนะคะ มีโอกาสอาจจะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune เกิดขึ้นมา แล้วก็สิ่งที่คุณปรารถนาคืออยากได้โชคก้อนใหญ่ คุณวันจันทร์อาจจะได้โชคก้อนใหญ่นะคะ บางคนอาจจะถูกหวย บางคนอาจจะได้รับรางวัลใหญ่ๆด้วยในเรื่องของลอตเตอรี่ หรือว่าใครที่ว่าลงทุนซื้อฉลากออมสินนะคะ หรือว่าฉลากธกสนะคะ ลงทุนในเรื่องของพวกนี้ คุณมีเกณฑ์อาจจะได้รับรางวัลนะ แต่ว่าในเรื่องของฉลากเนี่ย ถ้าซื้อไม่เยอะจริงๆเนี่ย โอกาสถูกมันมีน้อยมากเลยนะคะ นอกจากดวงดีๆจริงๆ คุณวันจันทร์ดวงดี ไม่แน่คุณวันจันทร์อาจจะได้รับรางวัลใหญ่ๆก็ได้นะคะ ในเรื่องของกองทุนในเรื่องของฉลากต่างๆนะคะ หรือว่าใครบางคนนะคะเล่นหุ้นนะคะ ลงทุนในกองทุนรวม คุณอาจจะได้แบบโชคนะ ได้รับปันผลเยอะแยะ ได้รับเงินก้อนโตในช่วงสิ้นปีนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าดวงมีเกณฑ์ได้รับโชคก้อนใหญ่ ได้รับเงินก้อนโตค่ะนะคะ สมดังปรารถนา ต่อไปนะคะไพ่สุดท้ายไพ่สรุปก็คือ Knight of Swords นะคะก็คือถือได้ว่าคุณวันจันทร์เนี่ยบางคนอาจจะเป็นคนขี้หงุดหงิดใจร้อนนะคะใจเร็วด่วนได้ระวังจะเสียการดังนั้นนะคะก็อย่างที่บอกแหละนะคะคุณอาจจะเครียดคุณอาจจะเหนื่อยได้แต่ว่าคุณก็ต้อง ควบคุมตัวเองด้วยนะคะบางทีเราใจร้อนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการผิดพลาดในการงานต่างๆให้เกิดความเสียหายได้ดังนั้นน่ะควรที่จะเบาๆหน่อยนะคะลดความใจร้อนลดความวู่วามลดในเรื่องของความรวดเร็วนะคะบางคนตัดสินใจเร็วอะนะคะแล้วก็แบบว่าปึงปังมีปัญหาอะไรก็แบบเอาอารมณ์เข้าว่าแล้วก็เกิดความเสียหายเสร็จแล้วนะใครเสียใจเราเองเราก็เสียใจนะคะดังนั้นค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะเบาลงได้ก็ยิ่งดีนะควรใจเย็นๆนะคะอย่าใจร้อนค่ะ เอาละค่ะในเรื่องของดวงชะตานะคะตาม ตำแหน่งไพ่10ตำแหน่งนะคะในการวางแบบ Celtic Cross นั้นนะคะก็ผลนะคะผลการทำนายก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราจะทำนายเพิ่มนะคะไพ่ต้องการบอกอะไรหรือว่าแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์บ้างนะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะเป็นการทำนาย ครั้งนี้นะคะว่าในเดือนธันวาคมเนี่ยจะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะทำนายอยากจะแนะนำให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะขอ3ใบในเรื่องแรกนะคะเรื่องแรกสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนคุณก็คือเรื่องของการเงินนะคะระวังการเงินจะติดขัดอันเนื่องมาจากใจดีให้ลูกให้หลานปีใหม่เนี่ยโอ้โหเทเงินให้ลูกให้หลานช่วยเหลือนะคะเจอใครก็เลี้ยงเจอใครก็ช่วยเหลือเจอใครก็หยิบยื่นเงินให้ระวังมันจะเพลินเกินไปจนเงินติดขัดนะคะการเดินทางอาจจะเสียเงินเสียทองนะคะดังนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของการใช้การจ่ายนะคะการจ่ายเงินแบบว่าควักเร็วจ่ายเร็วเนี่ยสายเปย์เนี่ยนะคะระวังการเงินจะติดขัดต้องระมัดระวังยับยั้งชั่งใจบ้างนะคะอย่าไปแบบว่าล้วงบ่อยนะคะกระเป๋าเนี่ย ติดซิปไว้บ้างก็ดีนะคะติดเบรกไว้ที่ใจบ้างก็ดีในเรื่องของจ่ายเร็วจ่ายไวในเรื่องนี้นะคะต่อไปค่ะเรื่องอะไรต่อไป เรื่องของ Page of Wands นะคะไพ่6เหรียญแล้วก็ไพ่ Lovers นะคะ มีเกณฑ์ว่าความรักของคุณนั้นน่ะจะเป็นความรักที่มีความสุขนะคะคุณอาจจะมีเรื่องของการแบบว่าช่วยเหลือกันในเรื่องของความรักนะคะคนรักให้เงินให้ทองคนรักจ่ายเงินให้คนรักมีการแบบว่า ช่วยเหลือนะคะการเงินการทองนะคะให้กับคุณก็ได้ดังนั้นถือได้ว่าดวงความรักมีความสุขช่วยเหลือเกื้อกูลกันอุปถัมภ์ค้ำชูกันได้เป็นอย่างดีนะคะใครที่มีคู่มีความรัก ก็มีโอกาสที่จะได้ดูแลช่วยเหลือกันบางทีอาจจะเป็นทางกลับกันนะก็คือคุณวันจันทร์น่ะคุณช่วยเหลือคนรักบางทีแฟนคุณอาจจะแบบว่าเงินเดือนไม่พอใช้นะคะช่วงนี้ติดขัดจ่ายเงินเยอะคุณก็อาจจะมีการแบบว่าจ่ายให้เปย์ให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งจะช่วยทำให้ความรักเนี่ยมันแบบแน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้นเป็นการเห็นอกเห็นใจการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั่นเองค่ะการให้ความรักคือการให้นั่นเองนะคะต่อไปเรื่องอะไร ต่อไป Will the Fool The High Hierophant แล้วก็ไพ่3ไม้เท้านะคะเอาละค่ะสำหรับใครที่เป็นคน ดีใครที่เป็นคนดีใครที่เป็นคนใจบุญสุนทานชอบทำบุญบ่อยๆนะคะเกณฑ์ว่าคุณจะพบกับความคล่องตัวความสบายนะคะคุณจะได้รับผลบุญจากการที่คุณได้สั่งสมบุญบารมีนะคะอุตส่าห์ทำบุญมาตั้งเยอะละนะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วดังนั้นคุณทำดีคุณจะได้รับผลบุญที่คุณได้ทำแล้วค่ะคุณจะมีความสุขความสะดวกความสบายนะคะแล้วก็การงานจะมีโอกาสที่จะก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะมีงานเข้ามาบางคนอาจจะแบบว่ามีงานเข้ามาเยอะทำให้รายได้ดีขึ้นหรือว่าบางคนอาจจะมีลักษณะของการที่งานเนี่ยมันก้าวหน้านะคะงานมันเห็นผลดังนั้นเนี่ยบุญที่คุณทำมาเนี่ยจะช่วยส่งเสริมนะคะให้คุณได้มีความก้าวหน้าในอาชีพการงานหรือธุรกิจของคุณจะได้คู่ค้าเพิ่มขึ้นได้พันธมิตรทางการค้านะคะเพิ่มขึ้นมีโอกาสที่จะได้ไปคุยกันตกลงเจรจาร่วมการค้าการขายกันนะคะก็ถือได้ว่าคุณได้สร้างสมบุญบารมีไว้เยอะนะคะส่งผลให้ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในเรื่องของอาชีพการงานและการค้าของคุณเพิ่มมากขึ้นแต่ใครที่คิดว่าเอ้ยเรายังทำบุญน้อยเกินไปนะรีบทำไว้เลยค่ะนะคะรีบทำบุญไว้เยอะๆนะคะการทำทานจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภเงินทองดังนั้นการงานที่ก้าวหน้ามันจะนำมาซึ่งเงินทองที่เยอะขึ้นนะคะก็บริจาคทานนะคะทำได้บ่อยๆก็ได้นะคะใครมีน้อยก็ทำน้อยใครมีมากก็ทำมากแต่ทำบ่อยๆนะคะเพราะว่าการทำทานจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภเงินทองนะคะใครที่ทำทานบ่อยๆคนคนนั้นจะเห็นได้ว่าจะมีโชคนะคะมีโชคเข้ามามีการเงินที่ราบรื่นคล่องขึ้นเวลาติดๆขัดๆการเงินก็จะมีสิ่งที่เข้ามาช่วยเหลือทำให้การเงินของคุณมันราบรื่นมันคล่องขึ้นนั่นเองนะคะต่อไปเราจะมาดูเรื่องสุดท้ายกันละค่ะนะคะไพ่อยากบอกหรือแนะนำอะไรนะคะ Temperance ไพ่สี่ไม้เท้านะคะแล้วก็ ไพ่ Queen of Swords เอาละค่ะ เตรียมตัวนะคะรับการเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ประสบความสำเร็จ การเปลี่ยนแปลงที่มีความสุขของคุณนะคะ จะเกิดขึ้นนะคะในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ซึ่งจะส่งเสริมทำให้คุณเนี่ยได้มีความภาคภูมิใจนะคะ ได้มีความ เรียกว่าได้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ การงานที่ก้าวหน้า การงานที่ประสบความสำเร็จนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงธุรกิจที่ทำมายาวนานประสบความสำเร็จนะคะ เป็นเพราะว่าคุณนั่นน่ะมีความสามารถสูง คุณมีความเก่ง มีความฉลาด แล้วก็มีความกล้าพอที่จะตัดสินใจนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดผลลัพธ์ที่เห็นชัดเจน ดังนั้นน่ะความเก่งความกล้าความสามารถของคุณจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณในเรื่องของความก้าวหน้าในอาชีพการงานและธุรกิจนั่นเองนะคะเอาละค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามสำหรับการรับชมการทำนายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีจากช่อง นายทารอตพยากรณ์ by ครูเอนะคะดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะที่รับชมการทำนายในครั้งนี้แต่การทำนายในครั้งนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นการทำนายแบบโดยรวมผู้ที่เกิดวันจันทร์มีเยอะแยะมากมายนะคะดังนั้นการทำนายนี้อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างตรงบางข้อหรือไม่ตรงบางข้อก็เป็นของธรรมดาเพราะว่าเป็นการทำนายแบบโดยรวมไม่ใช่การทำนายแบบเฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งไม่ใช่การทำนายแบบส่วนตัวนะคะดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางอะไรดีก็รับไว้อะไรที่คิดว่ามันไม่ดีมันไม่ชอบก็ถือซะว่าไม่ได้ทำนายคำทำนายนั้นนะไม่ใช่ของคุณก็แล้วกันนะคะก็หวังว่าคำทำนายต่างๆนะคะจะเป็นกำลังใจเป็นพลังงานบวกที่ส่งให้กับคุณนะคะอะไรที่เป็นข้อแนะนำนะคะอะไรที่เป็นข้อเตือนป้องกันนะคะก็ ไปป้องกันไว้ก็ดีนะคะเพราะว่าการป้องกันนั้นก็จะง่ายกว่าการที่จะต้องมาแก้ปัญหาแก้ไขทีหลังค่ะก็หวังว่าการทำนายนี้จะเป็นประโยชน์นะคะเป็นไกด์ไลน์ให้กับคุณได้พอสมควรนะคะด้วยความปรารถนาดีจากดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ค่ะหวังว่าคลิปหน้าเราจะได้เจอกันอีกนะคะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนพลังงานดีๆส่งให้คุณในช่องนายทารอตพยากรณ์ by ครูเอค่ะสวัสดีค่ะ